วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารจากโลกโซเชียลที่กำลังร้อนแรงในประเด็นของร้านปังชากันต่อล่าสุด รายการโหนกระแสได้นำคู่กรณีมาพบปะพูดคุยกันแบบเปิดอกโดยมีทั้งฝ่ายผู้เสียหาย และผู้ยื่นโนติสทีม ทนายความเจ้าของร้านหุ้นส่วนของร้านมากันครบโหนกระแสดำเนินรายการโดยคุณหนุ่มกรรชัยพิเศษ ด้วยการเชิญตัวแทนของกรมทรัพย์สินทางปัญญามาร่วมด้วย รายละเอียดในรายการเป็นอย่างไรจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับ เนื่องจากฝั่งของทนายความผู้ยืนยันสิทธิ์ว่าตนได้มีสิทธิ์ ในการยื่นโนติสเรียกค่าเสียหาย แต่ในภายหลังก็ได้รู้ว่าเป็นความผิดพลาดในข้อกฎหมาย และทำการขอโทษผู้เสียหาย พร้อมทั้งรับฟังคำชี้แจงจากตัวแทนของกรมทรัพย์สินทางปัญญาในช่วงท้ายรายการนั้น คุณแก้มเจ้าของร้านปังชาได้เข้ามาร่วมรายการด้วย และทำการขอโทษผู้เสียหายทุกคนทั้งน้ำตาและบอกว่าไม่ตั้งใจมีการแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และมีการช่อดอกไม้ เพื่อเป็นการแสดงความขอโทษจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นการจบลงอย่างสวยงาม แต่ปัญหาคือดราม่ายังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าโลโก้ที่ทางร้านได้ทำขึ้นมาดัน ไปมีความคล้ายคลึงกับปฏิทินของแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งส่วน ในประเด็นนี้ต้องมารอดูกันต่อครับว่าที่มาของโลโก้สวยๆ จะเป็นอย่างไรกันแน่เพราะมีการทำงานของสายสืบไซเบอร์แบบไม่หยุดกันต่อไปโปรดติดตามเอาละพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจตกข่าวได้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยค่าสนใจเตาย่างและเครื่องครัวสั่งทำสั่งซื้อโทร 0992863083 หรือ 088609 883